พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะฮะ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมหลังจากเสร็จภารกิจนะครับลงตุ้มตอนนะครับในถุงชำ ของกิ่งพันธุ์มะนาวเป็นที่เรียบร้อยก็มาถึงตุ้มต่อไปนะฮะ นั่นก็คือตุ้มนี้นะครับเป็นตุ้มขุด นะฮะ กระสอบปุ๋ย ยางในจักรยานมัดรัดติ้วไว้อย่างดี ไม่มีแตกนะครับนั่นก็คือ ตุ้มขุด พอเห็นเกล็ดไม้นี้นะฮะพี่น้องทุกท่านก็คงจะทราบเป็นอย่างดีนั่นก็คือตะโกนะฮะ เป็นตะโกป่า นะครับไซส์เล็กๆนะฮะแต่ว่าความเก่าแก่นี่มีเลยนะสังเกตที่ ผิวเกล็ดนะครับนี่ ยาวมาแบบนี้ ต้นนี้มีความสูงนิดหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่าน ก็ประมาณ หนึ่งเมตรด้วยกันนะครับจากยอดนะครับ ลงมาถึงตุ้ม ผมยังไม่ได้จับลงกระถางก็ว่าจะทำตุ้มบางอีกสักเล็กน้อย นะครับเมื่อวานก็ทำมาจากในป่าแล้วแหละแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดรากเขา นะครับรากในที่นี้คือรากแก้วนะครับรากแก้วยังไม่ได้ตัด นะครับ เดี๋ยวผมแกะ ตุ้มแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่าน นี่แหละครับพี่น้องทุกท่านหลังจากที่แกะนะครับ กระสอบปุ๋ยที่ห่อตุ้มออกไว้นะครับก็จะเห็นมี รากแก้วใหญ่เลยนะครับประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเศษๆนะครับรากแก้วเสียมกระแทกขาดไป แล้วก็มีราก นะครับรากแขนง นี่หนึ่งเส้น ตรงจุดนี้ นะครับนี่ก็มีรากแขนงเยอะเลย นะครับรากฝอยก็มีนะครับรากฝอยก็มีคือ นะครับจากที่ ได้ขุดมาก่อนหน้านี้ห้าตุ้มอันนี้ก็เป็นตุ้มที่หกที่ เข้ามาอยู่ในสังกัดนะครับ เดี๋ยวก็ จัดกิ่งคัดกิ่งกันในลำดับต่อไป ส่วนต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำ ลง ไอ้กำมังพลาสติกเก่านี้ไว้ก่อนนะฮะเจาะรูระบายน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวฟูมฟักกัน ในลำดับต่อไป อันนี้ก็นำเสนอนะครับแบ่งปัน นับกันว่าด้วยเรื่องของ ตะโกนะครับ เป็นไม้ขุดล้อมอีกหนึ่งต้นนะครับพี่น้องทุกท่าน เอาละท้ายนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับผม